สินเจริญยนต์โชคทินภัทรครับ กำลัง เปิดหน้านะครับ เดินข้างๆอ้อมก่อนนะครับแล้วก็ไปเกี่ยว ข้าวตรงนี้ ข้าวล้มแล้วก็น้ำเยอะครับ เกี่ยวยากครับ เกี่ยวต่ำเกินไปก็ติดติดคอ แต่คนคนเกี่ยวก็ชำนาญนะครับ ก็เกี่ยวได้อยู่ครับ กำลังเกี่ยวไล่เปิดข้างๆนะครับ ว่าตรงนี้มีน้ำ น้ำเยอะมากครับ ถ้าข้าวไม่ล้มไม่เป็นไรครับแต่นี่ข้าวล้มครับ เลยเกี่ยวลำบากเลยครับ ถ้าข้าวไม่ล้มไม่มีปัญหาครับน้ำเยอะถึงน้ำเยอะก็เกี่ยวได้ แต่อันนี้เจอข้าวล้มแล้วมัน รวงข้าวจะดำนะครับ น้ำเข้าตู้นะ คนขับก็เก่งนะครับเกี่ยวได้ ข้าวไม่เปียกเท่าไหร่ เม็ดข้าวจะดำหน่อยครับเพราะว่าเม็ดรวงข้าวจุ่มน้ำครับ ครับก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับกดติดตามช่องคุณทองด้วยนะครับขอบคุณครับ